บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัดรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบแปดเดือนตุลาคมในหัวข้อเรื่อง ถึงเวลาพูด และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม ปัญญาจารย์บทที่สาม ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดนะครับ พระธรรมปัญญาจารย์บทที่สาม ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า มีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่งและมีวาระสำหรับเรื่องราวทุกอย่างภายใต้ฟ้าสวรรค์ มีวาระเกิดและวาระตาย มีวาระปลูกและวาระถอนสิ่งที่ปลูกทิ้ง มีวาระฆ่า และวาระรักษาให้หาย มีวาระหรือทลายลง และวาระก่อสร้างขึ้น มีวาระร้องไห้ และวาระหัวเราะ มีวาระไว้ทุกข์และวาระเต้นรำมีวาระโยนหินทิ้ง และวาระเก็บรวบรวมหิน มีวาระสวมกอด และวาระงดเว้นการสวมกอด มีวาระแสวงหา และวาระทำหาย วาระเก็บรักษาไว้และวาระโยนทิ้งไป มีวาระฉีกขาด และวาระเย็บ วาระนิ่งเงียบและวาระพูด คุณผู้ฟังครับเป็นเวลานานถึงสามสิบปีนะครับที่สตรีชาวแอฟริกันอเมริกันคนหนึ่ง ทำงานอย่างสัตย์ซื่อในองค์กรพันธกิจระดับโลก นะครับแต่เมื่อเธอพยายามที่จะพูดกับเพื่อนร่วมงานหลายคนเรื่องความอายุติธรรมด้านเชื้อชาติ เธอกลับพบกับความเงียบ ในที่สุดนะครับในฤดูใบไม้ผลิปี สองพันยี่สิบ เมื่อมีการถกประเด็นในเรื่องการเหยียดผิวทั่วโลก เพื่อนร่วมพันธกิจของเธอหลายคนเริ่มพูดอย่างเปิดเผย นะครับแม้จะมีความรู้สึกที่หลากหลายและเจ็บปวด เธอก็รู้สึก ขอบคุณที่การพูดคุยได้เริ่มต้นขึ้น แต่ยังคงสงสัยว่าเหตุใดเพื่อนของเธอถึงรอนานเพียงนี้จึงจะยอมพูด คุณผู้ฟังครับ ความเงียบอาจจะเป็นสิ่งดีในบางสถานการณ์เหมือนที่กษัตริย์โซโลมอนเขียนในพระธรรมปัญญาจารย์ว่า มีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่งมีวาระสำหรับเรื่องราวทุกอย่างภายใต้ฟ้าสวรรค์ มีวาระนิ่งเงียบและวาระพูด นะครับ อย่างไรก็ตามเมื่อต้องเผชิญกับอคติและความอยุติธรรม ความเงียบรังแต่จะทำให้เกิดความรุนแรงและก็ความเจ็บปวดนะครับ มาร์ติน นิโมเลอร์ซึ่งเป็นศิษยาภิบาลนิกายลูเทอแรน ถูกจำคุกในเยอรมันยุคนาซีเพราะผู้แสดงความคิดเห็น นะครับสารภาพถึงเรื่องนี้ในบทกวีที่เขาเขียนหลังสงคราม ตอนแรกพวกเขามาจับพวกคอมมิวนิสต์ เขาได้เขียนว่าแต่ผมไม่ได้พูดอะไรเพราะผมไม่ใช่คอมมิวนิสต์ เขาเขียนอีกว่า ต่อมาพวกเขามาจับชาวยิวแคทอลิกและคนอื่นๆ แต่ผมก็ไม่ได้พูดคัดค้าน ในที่สุด พวกเขาก็มาจับผม และเมื่อถึงตอนนั้น ก็ไม่เหลือใครที่จะพูดเพื่อผมแล้ว คุณผู้ฟังครับ เราต้องอาศัยความกล้าหาญและความรักที่จะพูดคัดค้านความอยุติธรรม แต่โดยการแสวงหาการช่วยเหลือจากพระเจ้า เราจะตระหนักว่าขณะนี้ถึงเวลาที่ต้องพูด คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า เหตุใดจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรนิ่งเงียบในการพูดคุยเรื่องความอยุติธรรม ทางด้านเชื้อชาติและในด้านอื่นๆและสิ่งใดที่รั้งคุณไม่ให้มีส่วนในการพูดคุยเรื่องการเหยียดผิว มาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโปรดปลดปล่อยลิ้นและหัวใจของข้าพระองค์จากการถูกควบคุมของศัตรู ขอทรงฝึกข้าพระองค์ให้มองเห็นและสัมผัสถึงความรุนแรง ของความอยุติธรรมในด้านเชื้อชาติเพื่อข้าพระองค์จะพูดแทนผู้ที่เจ็บปวด จากความบาปนี้ อธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อยังทีมงานของเรา ผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตร จากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้า ปนฝหัวหมาก กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามเพิ่มเติมนะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน ผมสันทัดพร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อน พบกันใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ยังมีคนนับล้านไม่เคยจะได้ฟัง ยังคงมีความหวังที่คนไม่เข้าใจ ชีวิตที่ยังไม่มีจุดหมายไม่มีหนทางก้าวไป ไม่มีใครช่วยนำ วันเวลาที่เหลือคงมีอีกไม่นาน ใครจะเป็นคนนั้นที่นำความรักไป แบ่งปัน ให้คนทุกคนได้ฟัง เรื่องราวที่เป็นความหวังให้เขาได้เข้าใจ ว่าเรายอมตายที่บนกางเขนเพื่อคน ทุกๆคน เรายอมทนและทรมานเพื่อให้ชีวิตใหม่ เราจะใช้ผู้ใด และผู้ใดจะไปแทนเรา ผู้ใดจะไปแทนเรา ผู้ใดจะไปกับเรา วันเวลาที่เหลือคงมีอีกไม่นาน ใครจะเป็นคนนั้นที่นำความรักไป แบ่งปัน ให้คนทุกคนได้ฟัง เรื่องราวที่เป็นความหวังให้เขาได้เข้าใจ ว่าเรายอมตายที่บนกางเขนเพื่อคน ทุกๆคน เรายอมทนและทรมานเพื่อให้ชีวิตใหม่ เราจะใช้ผู้ใด และผู้ใดจะไปแทนเรา ผู้ใดจะไปแทนเรา ผู้ใดจะไปกับเรา เพราะเรายอมตายที่บนกางเขนเพื่อคน ทุกๆคน เรายอมทนและทรมานเพื่อให้ชีวิ ตใหม่ เราจะใช้ผู้ใด และผู้ใดจะไปแทนเรา ผู้ใดจะไปแทนเรา ผู้ใดจะไป กับเรา